รอบนะเป็นจูเซนเนี่ย ก็น้องจูเซนจุนเต้โลโยงเนี่ย นะบะบุญนัวนากับดิงนู่นเนี่ยปักรักษาเจียแซ่เนานู่นเนี่ย แต่ไปจุนเต้เราจวนเต้โลโยงไงก็จูเซนเนาะเจียงน้องอ่อนยงจูเซนนะละก็เลยเจียงปกปักรักษาเจียแซ่บะหม้อจอดิ้งอีดินตะก็ นายบินกี้
ตัดก่อนตัดก่อนตัดก่อน
ปกปักรักษาเจียแซ่เด้อฟังลุงเรื่องหมด
พังลุงเรื่อง
ฟังลุงเรื่องเฮ้ย
ปกปักรักษาช้างตัวน้อยพลายตัวน้อย
ตัวน้อยเอ้ยเนี่ยไปมอเนาะน้องลิงเอ้ย
จ้า
ลัดไปแล้วเนี่ยไปจุนเต้แล้วเนี่ย
มาขอขมาก่อนเดี๋ยวให้ช้างตัวน้อยหายดีเด้อเดี๋ยวจะเอามาเซ่นมาไหว้เอาหัวหมูที่เซ่นไหว้
แน่จูแซ่โยง
บนไว้จะเอามาให้กินนะคะ
ไงงดลก
เอาไปก่อนเอาแม่บันทึกวิดีโอ
งดได้เออเด้งดได้เต้ยืดเนี่ย
มาบอกมากล่าวนะคะพระครูประกรรมนะคะนี่นะคะ
งดลงงดลง งดลงงดลงงดน้ำตกน้ำส้ม ปักรักษาเจีย
กินเหล้ากินน้ำหวานนะคะน้ำส้มวันนี้นะคะเอามาเซ่นไว้ก่อนนะคะเส้นสกัด
ก็ ปักรักษาเด้ อ พอคุณประกำประนามในนางโทนี่ทีประนามในจอปลาจอปอปลาเนี่ยก็ดูเดือที่เราบะพุทโธเนี่ยเราจุดตีจะงอยตื้อเนี่ยอยากกินเราจุดแซ่บอ่อน
วันหลังนะคะพ่อควานโก้จะมาเอาหัวหมูนะคะจัดชุดใหญ่มาให้พระครูนะคะ
น้ำตกน้ำส้ม นี่
น้ำส้มด้วยนะคะ
ปักรักษาเด้อเนี่ย
ปกปักรักษานะคะช้างพลายตัวน้อยนะคะขอให้หายป่วยไวๆ
รักษาถึงแม่ถึงกวนถึงเจ้าขอบตาขอบใจนางตรงนี้ดีเด้อ
ทั้งแม่ทั้งลูก ขอให้ปกปักรักษาทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
กับครอบครัวเนาะปกปักรักษาครอบครัวจะไป
ทั้งครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ครอบครัวหน้าแล้วอาเตียแซ่บะมัวปกปักรักษาขอบตาขอบใจ
ก็มาพึ่งพาบารมีพระครูประกรรมนะคะตอนนี้ก็แม่จิมนะคะกับ
ป่าจุนเต้นอนจุนเต้เนี่ย
พ่อควานมาทำหน้าที่แทนพ่อควานโก้นะคะของพ่อควาน
จุนเต้จุนเต้ตัวเน่าเนี่ยจ่ายงอยตื้อเนี่ยงอยแล้วงอยตื้อเนี่ยมีไปที่
น้องรุ่งเรืองนะคะ มาเซ่นไหว้นะคะให้กับน้องพลายตัวเล็กนะคะไม่สบายนะคะเราก็เลยมาบอกกล่าวก่อนนะคะมายอมนะคะ
เตียดเนี่ยชุดยา นี่
เซ่นไหว้ว่ายอมเนาะ
มีไปบ้านเต้มีไป
ยอมพระครูประกรรมนะคะเดี๋ยววันหลังนะคะพ่อควานโก้ไม่ได้ลืมนะคะเดี๋ยวให้น้องช้างนะคะ
เนาะ ต้องเลือกกันเวลาอยู่เนาะว่านะเนาะ
พลายน้อยนะคะ หายเสร็จนะคะหายดีแล้วนะคะจะเอาหัวหมูชุดใหญ่มาเซ่นไหว้ที่ควานโก้เคยบนไว้นะคะตอนนี้แม่จิมก็
ต้องบอก
มาขอขมาก่อนนะคะมายอมก่อนนะคะ
อย่าดูเนี่ย จากกระตุ้นปราจารย์เอาเนี่ยจับลง
ขอให้ น้องเล็กนะคะพลายเล็กนะคะ ของแม่รุ่งเรืองนะคะหายจากอาการป่วยไวๆนะคะขอให้น้องกลับมาแข็งแรงโดยเร็ววันนะคะ มาพึ่งพานะคะบารมีของพระครูประกรรมนะคะ ดูว่าธูปเราจะจุดหมดไหมนะคะตอนนี้ฝนก็โปรยปลายเปาะแปะเปาะแปะลงมานะคะฝนลินลินนิดๆนะคะ ฝนลินนิดๆนะคะ
อย่าจับลูกเนี่ย
สูบกุลีกินหมากินผู้เด้อค่ะพระครู นะคะเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่สมัยแต่ก่อนนะคะก็จะดูดนะคะจะดูดบุหรี่นะคะจาก ใบตองนะคะนี่นะคะ จากใบตองนะคะ
ว่า
ก็มีหมากนะคะหมากพลู ขันหา ขันห้านะคะ กลวยขันห้านะคะดอกไม้นะคะมาถวายนะคะมาขอขมาลาโทษนะคะ พ่อควานไม่ได้ลืมนะคะพระครูนะคะพระครูประกรรมเนาะเดี๋ยวนะคะ ให้น้องช้างตัวเล็กหายดีก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อควานโก้นะคะและแม่ควานนะคะจะนำนะคะหัวหมูชุดใหญ่เลยนะคะเอามาถวายให้กับพระครูประกรรมในวันนี้นะคะตอนนี้ก็แม่จิมขอทำหน้าที่แทนก่อนนะคะขอให้ไปปกปักรักษานะคะ น้องตัวเล็กนะคะแล้วก็ แม่ลุงเรืองเนาะและก็ครอบครัวของควานโก้นะคะก็ให้หายดีนะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะให้พลายตัวเล็กนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะให้น้องอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ธูปเราก็จุดนะคะนี่นะคะฝนก็ลิ่นๆนะคะแม่ๆคะแต่ว่าเทียนดับไปแล้วนะคะเทียนเพราะว่า ลมแรงนะคะมีลมด้วยนะคะกินแล้วกินอีกนะคะพระครูประกรรมนะคะให้พ่อควานนะคะเป็นคนเซ่นไหว้ให้นะคะ
เราจะงอยตื่นด้วยเนี่ยแกมันเลยตื่น จับเรียกตื่นนะ
กินแล้วกินอีกนะคะ
หลังที่ฮือเนี่ยเรา
ขอให้ไปปกปักรักษานะคะให้พลายตัวน้อย
บนเราเนี่ย เราโยมมือเราโยมมือเออจ้า
ยอมแล้วนะคะยอมรับผิดแล้วเนาะ
จ้างอยตื่น จ้างอยตื่น
ยอมรับผิดแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องเล็กหายดีนะคะก็จะเอาหัวหมู
ตื่น
หัวใหญ่นะคะมาเซ่นไหว้ให้กับพระครูประกรรมตรงนี้นะคะที่พ่อควานโก้นะคะเคยมาบน กล่าวไว้นะคะว่าถ้าน้องรุ่งเรืองนะคะออกลูกง่ายๆนะคะก็จะมาหัวหมูนะคะมากราบเซ่นไหว้นะคะแต่วันนี้นะคะ
จ้า
พ่อควานยังไม
ทุกยาวเลย
่ว่างนะคะแล้วน้องก็ไม่สบายด้วยเนาะ แม่จิมก็มาขอขมาลาโทษแทนนะคะ ขอให้ช่วยปกปักรักษานะคะปกปักรักษาให้ พลายน้อยนะคะของแม่ลุงเรืองนะคะให้หายดีหายวันหายคืนนะคะหายจากอาการป่วยนะคะ
ไปขึ้นยืดเก่า
หายเร็ววันเร็วคืนนะคะ เอามาเซ่นไหว้ก่อนนะคะตอนนี้ก็ยอมแล้วนะคะพ่อควานก็รู้สึกผิดนะคะก็ให้แม่จิมนะคะกับพ่อควานนะคะมาเซ่นไหว้กราบขมานะคะขอโทษไปก่อนเนาะเดี๋ยว ถ้าน้องพลายหายดีแล้วนะคะพลายตัวน้อยหายดีแล้วก็จะเอาหัวหมูชุดใหญ่นะคะมาถวายให้กับพระครูประกรรมนะคะ ปักรักษานะคะช้างม้าวัวควาย นะคะ ปกปักรักษานะคะครอบครัวของควานโก้นะคะแม่ลุงเรืองแล้วก็ลูกน้อยให้ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ขอให้น้องหายป่วยไวๆนะคะ ลูกก็มาเซ็นยินยอมเนาะ มากราบไหว้นะคะ ขอวิงวอนนะคะ พระครูประกำโปรดเมตตานะคะ ช้างน้อยด้วยนะคะ น้องยังตัวเล็กเด็กมากเลยนะคะ น้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้องหายดีแล้วพ่อควาญนะคะ พ่อควาญโก้ก็จะนำหัวหมูชุดใหญ่เลย มาถวายให้กับพระครูประกำนะคะ ตอนนี้ก็เอาใจช่วยเนาะ ให้น้องตัวเล็กนะคะ หายจากอาการป่วยไวๆนะคะ มีกล้วยด้วยนะคะ มาถวายให้ วันนี้มีดอกไม้ขันห้านะคะ หมากพลูนะคะ เอามาหมดเลยนะคะ เอามาถวายให้พระครูนะคะ พระครูประกำที่เราชาวช้างนับถือนะคะ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้น้องหาย หายนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ขอให้น้องหายนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ขอให้น้องหายไวๆ หายเร็วๆนะคะ ขอให้น้องกลับมาแข็งแรง กินนมแม่ได้เป็นปกตินะคะ ขอมาขอขมาลาโทษนะคะ กับพระครูประกำนะคะ เดี๋ยวน้องหายดีแล้วนะคะ พ่อควาญโก้กับแม่ควาญก็จะนำหัวหมูชุดใหญ่มาถวายให้พระครูประกำนะคะ ที่เคยบนไว้นะคะ บนกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เนาะ วันนี้ก็แม่จิ๋มกับพ่อควาญก็มาทำหน้าที่แทนไปก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อควาญไม่ว่างนะคะ เพราะว่าน้องไม่สบายนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ แม่จิ๋มก็มาขอขมาลาโทษแทนนะคะ พ่อควาญโก้นะคะ แม่รุ่งเรืองนะคะ และลูกน้อยนะคะ ขอให้หายดีปลอดภัยไวๆนะคะ ถึงเวลาลูกก็ต้องลาไปแล้วนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แม่จิ๋มคงต้องลาไปแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ